ปาดพี่น้องจ๋า มาจบดีเพิ่นยังไถบ่เบิดบ่แล้ว เด้อพี่น้องมาเก็บ กวางตุ้งน้ำยายแม่อีก อืม อืม บ่จะค่ำสิเก็บระบาดที่นี่ อวยไปทางไหนกันมีแต่ต้นผักกวางตุ้งพี่น้องจ๋า อืม เก็บกองไว้กองไว้ อืม หลายคักหลายแน่พุ่น เป็นดอก เดี๋ยวสิบ่ได้เก็บพี่น้อง เพิ่นไถตืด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 อยู่พุ่น ลังพอดีกินเลย แม่นเบิดพี่น้องพุ่น งามคักงามแน่เนาะ ยายเมก็บ่จักคำสิเก็บมันหลายหลาย เพิ่นถามว่าไปเฮ็ดจั่งใดกินว่าซั่น เจ้าของสวนเพิ่นถาม เจ้าบ่กินเด้ ถามเพิ่นกินบ่บ่หั่นปลูกไว้แต่เฮ็ดน้ำมันว่าซั่น เพิ่นบ่กินฝรั่งเพิ่นบ่กิน เขาเจ้าปลูกประเทศน้ำมันเม็ดมัน มันเลยแซ่บแท้หั่นดอก เพิ่นว่าแซ่บเก็บเอาโลดเพิ่นว่าดิ แม่นเบิดเด้พี่น้องพุ่น นี่ตะปลาผักกวางตุ้ง ร้อยกว่าไร่เนาะ ตายมื้อนี้แหละยายแม่มามื้อนี้ก็เลย เด้อพี่น้องมาเก็บผักกวางตุ้งนะยายแม่อีก สะอ่อนเนาะ โอ้ยมันขึ้นงามคักแดด ข้อยก็เอาไปอัดแช่แข็งไว้ล่ะพี่น้อง เอาไปปันหมู่ปันพวกนำ บ่พอสิได้ขายดอก <laughs> เพิ่นว่าเอามาขายให้แหน่ บ่ได้ขายดอกปันกันกิน งามงามพี่น้อง มองทางนี้งามคักนี่ งามสุหม่องแล้ววะ ผักปลอดสารเด้อนี่พี่น้องบ่ได้บ่ได้ฉีดยอกฉีดยาเด้อเพราะว่ามันเป็นในเก่าเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่เจ้าของสวน เพราะว่ามันโลนลงปีกายนี่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ โลนลงปีกายนี่แล้วก็ มันก็เป็น ออกดอกออกอัน เลยว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ได้ปลูก แล้วเพิ่นไถกบ นี่ดอกดอกมัน เก็บ มันไปนาเก็บ เพิ่นไปนาพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เอาหลายดอกเอา ถุงปุ๋ยหนึ่ง <laughs> โอ้ย แม่นไปเบิด จนสุดแสงหูแสงตาเพิ่นไถพุ่น ไถมาแต่พุ่นยังบ่แล้ว โซนหม้องข้อยเก็บนี่ยังบ่บ่ครึ่งเดะนี่พี่น้องนี่ มาเก็บได้คุมื้อเพิ่นบอก <laughs> จนกว่าเพิ่นสิไถแล้วพู้นว่าซั้นมาเก็บเอาโลดเพิ่นว่า มันอยู่ไกลพี่น้อง เที่ยวมานี่ ค่าน้ำมันรถ <laughs> ว่าเท่าใดแล้วนี่ นะงามงาม งามคักงามแน่ แดดส่อง อวบเลย งามคักงามแน่ เป็นหนึ่งพี่น้องหวาน เฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บเบิดกินบ่เบื่อข้อยกินได้คุมื้อผักอันนี้นะ พ่อใหญ่ฝรั่งถามเจ้าบ่เบื่อบ่เจ้าคือกินคุมื้อแท้ผักว่าซั่นจนสิโตเขียวแล้วว่าซั่น กินเบิดซุผักเลย กินบ่ทันก็เอา ที่มันเน่าเนาะพี่น้อง แช่ตู้ก็แช่แล้วเด้แช่แข็งไว้กินหลายแล้ว หลายโพดหลายโพโมบักแตง เด้อพี่น้องมาเอาไปกินน้ำยายแม่ ผู้ใดอยู่ใกล้หั่น เอาไปงวดก่อนเอาไป ใส่รถไป <laughs> ยากกันยึงยังยึงยัง <laughs> หัวกวนกันม่วนม่วนพี่น้อง <laughs> เอาผักไปซุ่มหมู่กินแต่ละเที่ย <laughs> พวกคนลาวเขาเจ้าเห็นตลกดีเนาะ อืม เฝ้าเก็บไว้ไว้นี่มันหยังพี่น้องเฝ้าอีกแล้วนี่ มายามใดเฝ้ายามนั้นน่ะมาเก็บผักป่านี่ หลายคักหลายแน่ เป็นนกลูก คอมเมนต์มาว่ายายแม่เก็บผักไว้โพดตาดอกตาลายอันแม่นอยู่ดอกพี่น้องบางคลิปข้อยก็เว้าอีกก่อนเด้อ ข้อยก็เก็บฟ้าวฟ้าวอีหลีล่ะก็ข้อยฟ้าวนำเวลาข้อยเว้าอีกก่อนข้อยเคยเว้าสู่ฟังแล้วล่ะข้อยยากอีหลีพี่น้อง ข้อยยากนำลูกนำเต้าข้อยใหญ่มาใดแฮ่งยากเด้ ใหญ่มาเท่าใดแฮ่งยากลูกข้อยน่ะ ว่ามันสิว่ามันสิง่ายบ่ง่ายเด้อพี่น้อง เว้าเอาแต่ใจเจ้าของทั้งเอื้อยทั้งน้อง อืม ทั้ง ใหญ่มาก็ได้ยาก ข้อยยากนำลูกข้อยพี่น้องลางเที่ยข้อยก็เก็บไว้ไว้ อืมลางเที่ยก็ตั้งกล้องผิดลางเที่ยหั้นพี่น้อง ตั้ง กล้อง ผิดแต่มันลงแล้วโอ้ยไล่อำอายไปทั่วลางเที่ยไม่ได้ลงแล้วมันก็บ่อยากลบเนาะพี่น้องลางเที่ยเนาะ อืม ปล่อยไปตามนั่นแหละ หลายคักหลายแน่พุ่น เสียดายเด้เพิ่นสิไถแล้วนี่ อืม อืมกำลัง อืม กำลังพอดีกิน อืม พอแล้วล่ะพี่น้องมันได้หลายแล้ว พุ่นน่ะ มีแต่อันเดียว อืม มีแต่ปลาผักอันเดียว เปาะเปาะกรอบคักกรอบเนี่ยพี่น้อง กรอบโพดกรอบโพดมัน จะเต็มถุงแล้วเด้นี่ อืม อืม จะเต็มถุงแล้ว ฟังทั้งนี้เพิ่นยังไถบ่มาฮอดเที่ยนี่ข่อยยังได้เก็บอีกหลายมื้ออยู่คันมีเวลาก็มาเก็บได้ บ่ได้ห่วงได้หามหยังเพิ่นบอกมาเก็บบ่คู่มือโลดซั่นซั่วสิไถแล้ว ได้หลาย มาคู่มือบ่ได้ดอกพี่น้อง อยู่ไกลเนาะ ก็เสียดาย อืม อืม ตาลายแล้วเด้พี่น้องมันแดด มันแดดมันแดดเริ่มสิตาลายแล้วนี่ เริ่มจะตาลายยายเม โอ้ย เก็บของไปก็ลืมเนี่ย เหี่ยถุงดินี่ ใส่บ่ถูก มาพ่อว่าซั่นซั่นแล้ว โอ้ย มันเก็บเพียงมวนไปหนาพี่น้องจ๋า มั่วแดดพี่น้องมันยังดอก โอ้ย หลายยายแม่ ฮ้อนแดดพี่น้องจ๋า อุ้ยหลายคักหลายแน่งามงาม ถ่ายสูงพี่น้อง อุ้ย อ่อนซ่อนให้ คออีเมีย เออพี่น้องมาเอาไปนึ่งไปลวกพูดละ เดี๋ยวป้านี่แห้งคักดอนนี่แห้งคักนี่ อืมเงียบกันนะ เก็บเอาดอกนี่ก็สิพอดอก ลูกสาวยังว่าให้ข่อยอยู่ ตัวเขียวเบิดแล้ว แม่กินแต่ผักว่าซั่น ลูกข่อยบ่กินผักเด้พี่น้องทั้งสองคน เพิ่นบ่กินผักเลยเฮ็ดใส่อาหารเนี่ยผิดกันทันทีเลย งึดหลายยังวะ บ่กินผักเคี่ยออก เนื้อบอกเนื้อหมูก็บ่ค่อยกินพอปานใดทั้งสองคน อุ้ย หลายคัก พอแล้วพี่น้อง นั่งลิใบอันนี้เพิ่นออกจักหน่อยกันพี่น้องนี่ นี่พี่น้องมึงจักหน่อยกันอ่อนซ่อนมันหลายครับพี่น้องจ๋าเพิ่นก็ไถตืดตืดตืดอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นมาไถอาทิตย์ละเที่ยไถเที่ยละน้อยเพิ่นก็เซาว่าซั่น เพิ่นว่ามาเก็บเอาคู่มือโลดเพิ่นว่า โอ้ยมันไกล ว่ามันไกลเนาะ แต่ก็บ่ไกลพอปานใดดอกว่า พอย่างมาอยู่ดอก พอย่างมาบ่ขับรถมาบ่ได้ย่างลืม ขับรถมาก็จอดไว้ทางพุ่นเด้พี่น้องพุ่นน่ะโซนทางพุ่นทางพุ่นเฮาจังย่างมาอีกบัดทีนี้นะพี่น้องจ๋า เพิ่นเลยขี้คร้าน เพิ่นไถแล้วแล้วก็แล้วตัวบัดนี้เนาะ ออกดอกแล้วแหมพี่น้องจ๋า เป็นซ่อนให้ ตู้แช่ก็เต็มพอดีละ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ๋าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ยายเมฆก็เป็นคนจั่งซี้ล่ะ เอานัวหัวม่วนไปอย่าถือซุมถือสากัน อืม ไปมันก็หนักซื่อเพราะว่าต้องถือข้ามไปพุ่นรถให้ลูกมาขับอยู่ทางฝั่งของรถ เป็นแช่แข็งไว้พี่น้องจ้ะ นี่ก็แดดแดดเนาะมันมันหน้าร้อนแล้วเนาะอยู่เยอรมันเดี๋ยวนี้ มันหน้าร้อนแล้วเด้ พี่น้อง ผักนี่มันผักปลอดสารพี่น้องเว้าอีก่อนเพิ่นบ่ได้อั่นใส่บอกใส่ยาเนาะบ่ได้ฉีดบอกฉีดยาเด้เพิ่นเว้าปานฟังอยู่ ไม้เก่าเพิ่นโลดลงปีกายนี่ ถ้าเกิดเหรอ มันก็หว่านอีกจั่งซี้นะเพิ่นหว่านเฮ็ดมันก็มีเสี้ยมีในมีหยังเนาะมันก็ผุลงมันก็เกิดอีกล่ะปีหน้าซี้นะที่เพิ่นมันหลายเนาะเป็นร้อยร้อยไร่เพิ่นสิปลูกใหม่อีกบัดนี้ลางเที่ยลางหม้องเพิ่นก็ปลูกคลุมหญ้าไว้เพิ่นว่าผักอันเนี้ยข้างในก็โลนลงปีหน้าก็เกิดอีกเพิ่นสิหว่านน่ะเพิ่นหว่านคลุมหญ้าจั่งซี้นะพี่น้องเพิ่นเว้าเนาะเขาเจ้าสิหว่านผักคลุมหญ้าตั่วพี่น้องสิมีผักคลุมหญ้าบ่ให้หญ้าขึ้นอยู่เยอรมันนี่ โอ้ยบ่แล้วง่ายดอกพี่น้องยายเมนั่งลิอยู่นี่พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องแล้วแล้วล่ะบ่แล้วดอกข้อยว่าห่อข้าวมาพร้อมย้านหิวว่าซั้นอยู่ถุง แล้วพี่น้องไปลิบ้านดอกมึงส่งมันเมื่อยแล้ว <laughs> นี่พี่น้องมามื้อนี้ก็ได้หลายเติบอืมลิแล้วอืมได้หลายเติบอ่อนๆเป็นดอก ดอกกำลังพอดีกินดอกเพิ่นซ้อมดอก เป็นซ้อมดอกกำลังพอดีกินเลยจ้ะ